ทำเอาหลายคนเป็นห่วงเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับสาวออม สุชาร์ ที่โพสต์เรื่องราวผ่าน Instagram ค่ะว่าเธอนั้นเพิ่งผ่านการผ่าตัด เพราะว่าซีสต์ในรังไข่แตก จนทำให้เลือดออกในช่องท้องเยอะมากนะคะ จนต้องรีบให้คนรู้ใจอย่างคุณแอมพิธานนั้นพาตัวส่งโรงพยาบาลในกลางดึก และล่าสุดเธอเองก็กลับมาพักฟื้นต่อที่บ้านเรียบร้อยค่ะ
น้องออมเคยเป็นก้อนซีสต์อะไรแบบนี้มาก่อนไหมครับออมครับ
ไม่เคยนี่ก็คือครั้งแรกเหมือนกันเราไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรเหมือนกันก็คือตกใจว่าปวดท้องมากแล้วก็ปวดแบบคือคือเรารู้ว่ามันไม่ใช่อาการปวด แบบที่เคยผ่านมาในชีวิตอะ
ครับ
รู้ทันทีว่าต้องมีอะไรที่แบบเออผิดผิดปกติแน่นอนก็เลยแบบโทรหาเอ่อพี่แอมให้มาพาไปโรงพยาบาลผมก็ต้องไปทำแบบ
ครับ
ซี ที สแกนไปฉีดสีซึ่ง ซึ่งคือแบบเราต้องทำหลายอย่างมาก
แล้วตอนนั้นคุณหมอบอกว่าต้องผ่าตัดด่วนเราตกใจไหมครับ
ตกใจมากเพราะแบบเราไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือผ่าเลยเพราะเขาบอกว่าถ้าออมไม่ผ่าคือออมจะช็อกความตัวเล็กออมเป็นคนแบบความดันต่ำมากคือก็คือออมเป็นลมมาด้วยค่ะตั้งแต่ตั้งแต่ที่บ้านแล้วอะ
ครับ เพราะว่าความที่เลือดมันออกในช่องท้องเยอะมาก
เลือดออกเยอะใช่ค่ะแล้วแบบท้องนี่คือป่องแล้วก็แบบ
ครับ
เข้าห้องน้ำไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรื่องของภาวะการมีลูกหรือว่าการดูแลตัวเองหลังจากนี้มันมีผลข้างเคียงอีกไหมอะครับ
จริงๆก็กลัวกลัวเรื่องนั้นเหมือนกันเพราะว่าออมอะเหมือนพอ หมออัลตราซาวด์คือออมไม่ได้มีแค่เลือดออกคือออมมีเหมือนก้อนเนื้อมีผังผืด
ครับ ครับ
มีเขาก็เลยต้องตัดตัดชิ้นเนื้อแล้วก็ตัดพังผืดตัดอะไรหลายๆอย่างออกไปคือถ้าไม่ผ่าจะมีผลกับการมีลูกมากกว่า
ครับ ครับ
ก็คือพอผ่าแล้วอาจจะแบบถ้าเกิดอยากจะในอนาคตอยากมีลูกอย่างเงี้ยก็คือสามารถมีได้
หลังจากนี้ต้องพักฟื้นนานไหมครับกว่าจะกลับไปทำงานได้ปกติครับออมครับ
คือคุณหมอบอกว่าเราก็ต้องสำรวจตัวเองว่าเราพร้อมตอนตอนไหนแต่ละคนมันก็มีการ recovery ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าคือถามว่า
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะตอนนี้มันมันก็ค่อยๆขยับขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะโชคดีที่ออมเป็นแผลแบบสองกล้องมันก็เลยไม่ได้เป็นแผลเปิดใหญ่มากก็ยังแบบพอจะใส่
ครับ
support แล้วก็อาทิตย์หน้าจริงๆก็ทำงานแล้วค่ะ
โอเคครับน้องออมครับขอให้สุขภาพแข็งแรงไวๆนะครับผม
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
และล่าสุดนะครับก่อนถึงวันเกิดฝ่ายชายเนี่ยคุณออมก็ได้ให้ตุ๊กตาเป็นของขวัญล่วงหน้าครับในวันที่ฝ่ายชายมาเยี่ยมเธอที่บ้านด้วย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ